โอ้โห เรายังอยู่กับเทศกาลถือศีลกินเจกับเมนูในวันนี้วุ้นเส้นผัดเจ เป็นเมนูที่กินได้ทุกเพศทุกวัยและที่สำคัญมีประโยชน์และก็อร่อยมากด้วยเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยและนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่แสนจะง่ายดายในการทำผัดวุ้นเส้นเจในวันนี้อันดับแรกซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำนิดหน่อยน้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนโต๊ะวันนี้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองแล้วก็มี เห็ดหอมมีวุ้นเส้นประกอบไปด้วยเห็ดหูหนูแครอทกะหล่ำมะเขือเทศแล้วก็ผักขึ้นช่ายตรงนี้ตามชอบเลยนะจ๊ะวัตถุดิบก็มีเท่านี้ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปลงมือทำกันได้เลยเอาละครับเรามาเริ่มต้นทำกันเลยอันดับแรกจุดไฟ แล้วเราก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรงนี้ลงไปเล็กน้อยนี่เล็กน้อยนะนี่ก็ไม่เล็กไม่เล็กไม่น้อยเหมือนกันนะแล้วเราก็ใส่เห็ดหอมที่เราเตรียมไว้นะครับวันนี้นะครับผมหั่นไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะเพื่อจะเป็นการรวดเร็วจะได้ไม่ต้องรอกันนานเอาละ เราใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะครับนี่แล้วเราก็คั่วเห็ดหอมตรงนี้สาเหตุที่เราต้องคั่วเห็ดหอมนะครับเพราะว่ามันเป็นกับข้าวเจเนาะเราไม่สามารถใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมได้เพราะนั้นเราก็ต้องเพิ่มความหอมด้วยนี่เลยเห็ดหอมเหมือนกึ่งๆจะทอดนะครับแต่น้ำมันมันไม่เยอะถึงขนาดทอดนะเป็นการเหมือนกับผัดเห็ดหอมนะครับน้ำมันเราจะเยอะไปสักหน่อยหนึ่งไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเทออกได้นะครับ นี่เห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ยมันเริ่มมีกลิ่นหอมของเห็ดหอมขึ้นมาเลยนี่เมนูนี้ลูกชายผม ชอบกินมากเลยชอบกินไหมลูก
เมนูโปรดตอนมันไม่ใช่เจนะ
เหรอ ลูกชายผมก็ชอบทานเมนูนี้นะครับแต่เป็นเมนูที่ไม่เจนะแต่ว่ารับรองว่าเป็นเมนูเจนี่ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยแหมเชื่อผมสิ
ลิ้นพันกันหมดนะ
ผมเรียนมา <laughs> เอาละครับเนี่ยคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าน้ำมันมันจะเยอะไปสักเล็กน้อยเนาะเราเทน้ำมันออกได้นะครับนี่เดี๋ยวมันจะมันเกินไปนี่ เอาละนี่พอมีน้ำมันปลาแล่มปลาแล่มหน่อยนี่โอเคเสร็จปุ๊บเราก็ ใส่วัตถุดิบที่มี ส่วนที่หนาก็คือแครอทนี่ใส่อะไรที่มันหนาๆลงไปก่อน นี่คุณผู้ชมครับทำไมผมถึงทำเมนูนี้รู้ไหมเพราะว่า เทศกาลกินเจเนี่ยนะครับมันเป็นเทศกาลที่ คือที่จริงเขาเป็นแบบว่ากินสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมกินพืชกินผักอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยคนมันจะไปกินแป้งกันซะเยอะนะครับผมก็เลยทำเมนูที่จะเน้นผักซะหน่อยนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นเส้นเนี่ยก็อยากจะให้เป็นแบบวุ้นเส้นที่มันจะทานแล้วมันจะไม่อ้วนหรือว่าทานแล้วแป้งน้อยๆผมอยากให้ทุกคนได้ทานเมนูที่เน้นผักเยอะๆนะครับเพื่อมันจะดีต่อร่างกายเราอะนะครับเพราะว่ารู้ๆอยู่นะครับคนที่ทานเจส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวเนาะสูงวัยนะครับอย่างคลิปที่แล้วนี่ดูตรงนี้นี่ผมทำต้มจับฉ่ายเจไปเอาละแครอทเริ่มได้ที่นะครับเราใส่เห็ดหูหนูที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะครับโอ้ยแครอทเหลืออีกอันนึงใส่ไปใส่เห็ดหูหนูลงไปได้เลยนะครับเมนูนี้เร็วนะครับไม่ยืดเยื้อนี่ เอาละเราก็ผัด เห็ดหูหนูตรงนี้ไป น่ากินมากเลยอะ ที่ผมทำเมนูนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่ผมไปดูร้านที่เขาขายกับข้าวเจนะ เมนูเนี้ยจะมีคนซื้อเยอะมากเลยนะครับผมก็เอ๊ะทำไมคนเขาชอบกินกันหรือยังไงผมก็เลยมาทำกินปรากฏว่าโอ้โห อร่อยครับอร่อยอร่อยมากเมนูนี้แล้วก็กินสามารถเด็กก็กินได้ใครๆก็กินได้นะครับตรงนี้ได้ที่แล้วเราก็ใส่กะหล่ำลงไปได้เลยนี่กะหล่ำกะหล่ำนี่ กะหล่ำใส่ลงไปกะหล่ำใส่ไปให้หมดนะครับเอาละวัตถุดิบที่เราต้องผัดก่อนเราก็ใส่ลงมาหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะใส่เรียงลงมานะครับเป็นเทคนิคการทำอาหารนะอันไหนที่มีเนื้อหนาเราก็ใส่ก่อนอะไรที่มันเป็นบางๆใบๆเราก็ใส่ที่หลังนะครับเอาละเมื่อผักเริ่มได้ที่นะครับเราก็หยิบเพ่ของเราออกมานั่นก็คือวุ้นเส้นอันนี้ผมใช้วุ้นเส้นที่เขาแช่มาแล้วนะใส่ลงไปเลยนะครับ วุ้นเส้นใส่ลงไปเลย นี่ใส่ลงไปเลยนะครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ติดกระทะติดกระทะร้อนเอาละครับแล้วก็เราก็ทำการ คลุกเคล้าวุ้นเส้นตรงนี้ คุณผู้ชมกลิ่นมาเลยหยอดน้ำมันลงสักเล็กน้อยนะครับถ้ารู้สึกว่าเขาจะแห้งจนเกินไปนี่ผมน้ำมันลงเล็กน้อย กลิ่นเป็นไงลูกกลิ่นเจอีกแล้วเหรอ
กลิ่นมันยังไม่ออกเลย มีกลิ่นเลย
นี่อ๋อพ่ออยู่ใต้ลมพ่อเลยได้กลิ่นก่อนเอาแล้วนะครับเราก็ทำการใส่เครื่องปรุงรสลงไปเลยซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ นะครับแล้วก็ ซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะ
เนี่ยกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วเนี่ย
หอมเลยอะคุณผู้ชม นะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วเราก็เติมสีสันสั้นเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำนี่เพิ่มสีนะครับ เวลาที่ผมใส่ซีอิ๊วดำนะครับคุณผู้ชม ผมชอบที่จะหยอดน้ำลงไปเล็กน้อย นะครับเพราะว่าเพื่อจะให้ซีอิ๊วดำอ่ะ เขากระจายตัวได้ดีนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่ใส่ซีอิ๊วดำมันจะกระจายตัวลำบากแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยตัดเค็มเขานะครับตัดเค็มเขามีหวานสักเล็กน้อยอันนี้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเอาละ เอาแล้วสัดส่วนทั้งหมดก็ นำลงไปในกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ยี นะครับนี่ โอ้โหหอมอะคุณผู้ชมแหมซีอิ๊วดำมันเหมือนจะดำไปนิดนึงนะแต่ก็สวยสวยอยู่สวยอยู่เอาละเมื่อตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็ตามด้วยมะเขือเทศซึ่งมันนิ่มนะเราต้องใส่ที่หลังใส่ด้วยมะเขือเทศไปก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการผัดเขาอีกครั้งหนึ่ง น่ากินเลยหอมมากเลยอ่ะ เอาแล้วพอทุกอย่างเริ่มจะสุกนะครับเราก็ใส่ขึ้นช่ายแต่งหน้าลงไปเลย แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าเขาอีก สักหนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูวุ้นเส้นผัดเจเมนูที่ไม่จำเจ นี่มันเป็นเมนูที่เสริมสร้างสุขภาพด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีแป้ง คือคนกินเจอ่ะเวลาทานแป้งเยอะๆแล้วเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นเอาละ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือชิม ชิมอะไรดีก่อนอันดับแล้วก็ต้องชิมวุ้นเส้นก่อนถูกไหมนี่วุ้นเส้น ถ้าคนที่ ไม่ชอบให้มันสีเข้มขนาดนี้นะใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยก็พอแต่วันนี้มันมือลั่นนะรู้สึกแต่มันก็สวยอยู่นะโอเค หอมอร่อย เห็ดหูหนูนิดนึง เดี๋ยว เห็ดหูหนูต้องใช้ช้อนแล้ว แครอทนะกะหล่ำ เหมือนไม่เจเลยอ่ะ มันก็รสชาติ โอเคเลยคือถ้าไม่ใช่เจมันก็ต้องมีอะไรมีไข่ใช่ไหมมีใส่บางคนก็ใส่หมูสับใส่ไข่แต่นี่มันก็เฮ้ยกินได้นะอย่างนี้เด็กๆไม่งอแงเลยแบบอะไรอะแม่เจไม่เอาละอันนี้กินได้เลยนะแล้วก็รสชาติโอเคเลยเอาละเรามาดูนะครับว่าในสัปดาห์หน้า กระเด็นในสัปดาห์หน้าจะมีอาหารเจอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้อายุวันโนสุขขังพลังลาแล้วจ้า